ำนะอ่าแต่ว่าก็
ต่อไป
รู้รู้อยู่แล้วแหละเนาะว่าที่บ้านคุณพ่อคุณแม่อยากได้อะไร
ชอบอะไรอยากได้อะไรถ้าเกิดว่าเป็นคุณแม่อาจจะแบบซื้อชุดผลิตภัณฑ์บำรุงผิว
ก็ทำผู้ใหญ่ทำภาษาผู้ใหญ่ อ่ะงั้นถ้าแม่บอกว่าบ๊วยปีนี้ของขวัญปีใหม่แม่อยากให้บ๊วยอะอยู่แต่บ้านเลิกเที่ยวได้ไหม
เออแม่แม่ไม่เคยพูดเพราะว่าไม่เคยเที่ยวที่ไหนเลยจริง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 
อ๋อ งั้นแม่ขอให้บ๊วยเลิกดูคอนเสิร์ต
อ๋อไม่ได้แล้วแม่เลิกคบเลิกตัดขาดแม่ลูกกันเลย
เอออันนั้นโหดร้ายไปนะแม่เป็นของขวัญที่ให้ไม่ได้จริงๆนะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เออต่อไปของขวัญสำหรับญาติผู้ใหญ
ญาติผู้ใหญ่อ่าสิ่งสำคัญนะคะก็ต้องเลือกให้เหมาะกับอายุแล้วก็ความเหมาะสมด้วยแล้วก็ต้องเป็นสิ่งข่องที่ท่านสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันอืม
่ ใช อาจจะเป็นแบบ คุณย่าคุณยายอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบซื้อเป็นช่อกระเช้านะเจ๊นะเป็นแบบซื้อเป็นชุดบำรุงสุขภงสุขภาพเป็นกระเช้าหนึ่งให้ท่านเนาะแบบว่าท่านก็คงได้ใช้ได้จริง
ใช่ อ๋อ ค่ะ อืม ว่าจะซื้อกระเช้าที่วัดความดันให้
เจ๊นี่คือบางทีแบบ เขาเขาคงแบบไม่อยากได้เสื้อผ้าไม่อยากได้แบบ blush อง blush on ลิปสติกกันแล้วนะ
ก็อย่างที่บอกไงเออว่าอย่าซื้ออะไรให้อาม่าอย่าซื้อลิปสติกอย่าซื้อมัสคาร่าให้อาม่าเขามันไม่เหมาะกับวัย
ซื้อ blush on ให้อาม่าขนตาปลอมให้อาม่าอะไรอย่างงี้
ค่ะ อืม อาจจะซื้อเป็นชุดจานแล้วก็ชามแก้วน้ำเซรามิกสวยๆอะไรอย่างนี้เนาะให้ท่านได้ทานแบบกาแฟน้ำชาอะไรอย่างนี้
อ่าไว้วางประดับ ใช่ตกแต่งบ้าน หรืออาจจะเป็นแบบชุดผ้าไหมสวยๆเนาะที่ท่านใช้ได้เออหรือว่าถ้าเกิดว่าอาจจะเป็นแบบผ้าพันคอก็ได้นะเจ้แบบอากาศหนาวๆห่วงห่วงใยท่านไงดูแลสุขภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม good idea
เออซื้อผ้าพันคอให้อาม่าคุณตาคุณยายอ่ะ
อืม ค่ะ แต่จะอยากจะบอกนะคะว่าจริงๆแล้วของขวัญเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาหรือว่ามูลค่าอะไรเลยว่าแบบมันมันอยู่ที่จิตใจอยู่ที่คุณค่าจิตใจ
ใช่แล้ว ใช่อยู่ที่แบบความต้องการจะให้ความรู้สึกจะให้ใช
เรา ตั้งใจให้เราตั้งใจไปซื้อเราตั้งใจไปทำมันมากแค่ไหนเออ
่ เอออันเนี้ยสำคัญที่สุดบางทีนะบางทีบางคนซื้อแบบกระเป๋ากระเป๋าแบรนด์เนมให้โอ้โหใบละหลายหมื่น
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ยังเทียบไม่เท่ากับแบบว่าเป็นของ handmade เป็นแบบอาจจะเป็นกรอบรูปเป็นหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเป็นรูปธงรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนาฬิกงนาฬิกาที่เราประดิษฐ์ขึ้นเอง
ใช่ แต่อยากจะบอกว่าถ้าสมมติว่าช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะถ้าจะจัดงานกันแบบครอบครัวครอบครัวอย่างนี้ก็ต้องแนะนำว่าให้เป็นเล่นเกมจับฉลากกันดีไหม
ยังไงคะ
จับฉลากของขวัญ
เออก็ดีนะแบบว่า
อ๋อเพิ่มความกระชับความสัมพันธ์หรือว่าจะเป็นการสร้างความร้าวฉานในครอบครัวไม่แน่ใจ
แล้วพ่อซื้ออะไรพ่อจะใส่อะไรเจ๊ว่าพ่อจะใส่อะไรในของขวัญ
เออ
แล้วใครจะจับได้มีน้องชายด้วยนะมี
แม่อาจจะซื้อจีสติงให้เผื่อที่ลูกสาวอาจจะแบบว่าจะได้ใส่เปล่าพ่อจับได้
เออ ไม่ใช่ จีสติงพ่อจับได้เออสุดท้ายแม่ใส่เหมือนเดิม
อะไรอย่างนี้ แต่อะไรไม่ไม่เลวร้ายเท่าตอนประถมที่จับจับจับของขวัญตอนประถม อีพวกเอาคุกกี้เอาขนมมาจับเนี่ยจะเอาปาหน้านะ
ไม่อยากจะบอก เจ๊เจ๊ยังโอเค บ๊วยเคยจับได้แบบ เอาผงซักฟอกยาสีฟัน ใส่คือแบบเออคือแบบรู้ว่ามันเป็นของในชีวิตประจำวันทุกคนต้องใช้แบบ
ครูก็ไม่
คือแบบกึ่งแบบกึ่งกลางกึ่งกลางไอ้เจ๊แบบเผื่อเฮ้ยถ้าผู้ชายจับได้ถ้าซื้ออันนี้ใส่แบบผู้ชายจะไม่ใช้หรือเปล่าเฮ้ยถ้าผู้หญิงจับได้ซื้ออันนี้ให้มันจะไม่ใช้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยซื้อกลางๆกันยาสีฟันผงซักฟอกยาสระผมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ผ้าขนหนูเนี่ยอนุโลม
เออพอเออมันน่ารักยังใช้ได้เนาะเออแต่บาง
น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้อืม ก็เรื่องอะไรกลางๆสิที่ผู้หญิงผู้ชายซื้อได้
เออ
คุกกี้อย่างเงี้ยเอามาทำใหม่
กินได้ไงเจ๊
แล้วเอามาเข้าใจปะไอ้นั่นก็อ่ะรางวัลที่หนึ่งสองโยนยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลง
แตกพอดีอ่ะเออแตกพอดีอ่ะเฮ้ยแต่ตอนเด็กๆเจ๊ใส่อะไรมุ้ยจำได้ปีหนึ่งอ่ะตอนประถมเคยใส่แก้วน้ำแต่แก้วน้ำก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ
คุกกี้แตกไปหมดแล้วอ่ะเออ หึ อืม
เออแก้วน้ำสวยๆน่ารักน่ารักเออ
ใช่ อันนั้นก็ดีเหมือนกันนะ
อืม
อ่ะช่วงปีใหม่นี้เนาะก็คงคึกครื้นแหละกับเทศกาลจับของขวัญมอบของขวัญกันเอาฝากไว้ด้วยนะคะ
ใช่ ฝาก จับของขวัญเออ
ช่วงหน้าเป็นช่วง special ดาราเราก็มีเรื่องดารามาฝากกันอีกเช่นเคย แต่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวติดตามชมช่วงหน้านะคะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะ
อ่ะ
กลับเข้ามาอยู่ช่วงที่สามช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้ว
ช่วงสุดท้ายแล้ววันนี้เนาะ
แต่ว่าเป็นวันแรกของปีใหม่
ใช่
อืม
ก็ยังทันอยู่นะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ยังคิดไม่ออกเลยว่าปีนี้นะคุณมี
ค่ะ อืม
plan ที่จะวางแผนทำอะไรบ้างให้ชีวิตคุณมันดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ อืม
ให้มันพัฒนาขึ้นกว่าจากที่เป็นอยู่ก็ยังมีเวลาคิดอยู่นะแต่ไม่ใช่ว่าโน่นพฤศจิกายนแล้วฉันเพิ่งคิดได้ว่าปีนี้ฉันจะทำอะไรบ้างอันนั้นก็
ค่ะ เอ อ ใช่ สายเกินไป
ไว้เออไว้คิดปีหน้าก็แล้วกันค่ะเจ้เอออย่างนั้นนะ
อืม นะไม่ทันแล้วเอ่อ
ใช
แต่ที่เราจะมาเนี่ยเสนอกันวันนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องดาราเช่นเคย
อ่าดาราดาราใช่แต่วันนี้เราไม่ได้เอาปีใหม่มานะ
ไม่เปลี่ยนแปลงนะอืม ค่ะ
ปีใหม่ชื่ออะไรนะชื่อจริงสุคนรัตน์ปะ
ปีใหม่สุคนธวา
ไม่ใช่ปปีใหม่อ่ะชื่อจริงอ่ะ
สุคนธวาค่ะ
มีสุคนธวาด้วยอันนั้นมันใหม่
อ๋อ
ใหม่สุคนธวาปีใหม่ดิปีใหม่ปาต๊อกปาต๊อดเออเออนั่นแหละ
ปีใหม่ที่เป็นแฟนป่าตอบใช่ไหมเออจำไม่ได้ค่ะข้าม
จำไม่ได้ชื่ออะไรเออไม่ใช่วันนี้ไม่ได้เอาปีใหม่มานะคะตอนแรกว่าจะเอาปีใหม่มาแต่ว่าปีใหม่เคยเคยเอามานำเสนอคุณผู้ชมแล้วนะครั้งหนึ่ง
อืม เหรอ ตามเทรนด์ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออใช่ไงให้เข้ากับเทศกาลปีใหม่ไง
เออ อ
เอือปีใหม่อ่าวันนี้นะคะเป็นดาราสาว
ม ค่ะ
สุดสวยสุดน่ารักอีกท่านหนึ่งและที่สำคัญก็เป็นนักร้องด้วยนะจ๊ะ
อืม อืม
ร้องเพลงเพราะเสียงดีอีกด้วยเพราะว่าเธอก็โด่งดังมาจากบ้าน เอ เอฟ เหมือนกัน
นะ ไม่ใกล้ไม่ไกล
เออ ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ตรงไหนคะเจ๊ออกไปเดินหน้าจากสตูดิโอเจอไหมเจอไหมไม่ไกลไม่ไกลเนี่ย
เออ เออ ไกลมาก
อ่ะ สำหรับสาวคนนี้นะคะคุณมิ้นท์มินทิตาวัฒนกุลนั่นเอง
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นนักร้องนักแสดงที่ได้รับชื่อเสียงจากรายการ
ค่ะ
True Academy Fantasia
อ่า
เอ เอฟ เอ เอฟ
เวที เอ เอฟ นะใครๆก็รู้จักดี
ใช่ เขาบอกว่าเธอเนี่ยเออเป็น เอ เอฟ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นแรกๆเลยนะเจ๊เนาะตอนนั้นที่
ค่ะ
เอ เอฟ กำลังบูมเลยทีเดียว เขาบอกว่าเธอเป็นลูกสาวของนักแสดงชื่อดังอย่างคุณโกวิทวัฒนกุลอีกด้วย
อืม อ่า
แล้วก็มีผลงานโดดเด่นนะคะจากภาพยนตร์เรื่อง My Valentine
ค่ะ
แล้วรักก็หมุนรอบตัวเรานั่นเองเคยดูไหมคะ
อืมเคย
เคยดูไหม เป็นยังไงบ้างคะโบทก็ไม่เคยดู
สนุกค่ะ ก
อะค่ะดีค่ะ
็ สนุกสนุกหนังดี
ก็ดีค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังแสดงละครเรื่องมงกุฎดอกส้ม
อืม
อีกด้วย ที่ตอนนั้นเธอเป็นอะไรนะ
ค่ะ
เป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยว่าเป็นเพื่อนกับคุณเจนนี่ในเรื่องอะคุณเจนนี่ในเรื่องชื่ออะไรนะมุตา
อ๋อ
เออเป็นเพื่อนกับมุตาในเรื่องเนาะและนอกจากนี้นะคะยังออกอัลบั้ม จี ทู จี อีกด้วยร่วมกับเพื่อนๆ
ค่ะอืม
เอ เอฟ ของเธอนั่นแหละ
ใช่เขาก็ออกอัลบั้มอ่าใน เอ เอฟ มาก็ค่อนข้างเยอะนะแบบรวมๆกับเพื่อนอะไรอย่างนี้เพราะว่าเสียงเขาดีแต่เขาจะมาเปรี้ยงปร้างโด่งดังเนี่ยก็ตอนที่ร้องเพลงประกอบละคร
ค่อนข้างเยอะ ใช่เขาบอกว่า เพลงอะไรคะ
นี่ไงเงาที่มีหัวใจ ในเรื่องแรงเงานั่นแหละเขาเป็นคนร้องนะรู้หรือเปล่า
เอาเจ๊ขึ้นขึ้น intro ให้หน่อยดิ อยากร้องต่อ จำไม่ได้คือถ้าได้ยินอ่ะต้องรู้จัก
ร้องได้ปะเนี่ย แม่ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตน
อ๋อ คุณมินร้องเหรอ
เออ
เฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเป็นคุณมินเหรอ
นี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
เออบ้านไม่ค่อยมีทีวี <laughs> ไม่มีทรานซิสเตอร์ด้วย
อืม
เลยไม่ค่อยได้ฟังเพลงเออ
อ๋ อ
เขาบอกว่าคุณมิ้นนะคะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
ค่ะ
พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนั่นเอง
อืม
แล้วก็ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาจากคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โอ้โห เด็กจุฬาต้องขอบอกเลยนะคะ
ค่ะ เด็กจุฬาตลอดเลยนะคะที่เอามาเนี่ยแฟนคลับเป็นจุฬาหรือเปล่าเนี่ย
นอกจาก หน้าตาดี หน้าตาดี ความสามารถเยอะ
ค่ะ
เออ และยังเก่งอีกด้วยไม่ใช่
ค่ะ
ตอนที่จัดกับน้ำก็มีเด็กมกรุงเทพเนาะ เออ ถามพี่ดับกล้องดูได้ว่ามี
ค่ะ
เป็น เป็นเด็กมกรุงเทพที่เราเอามา มาเสนออ่า
เออ เออ
แล้วเขาก็บอกว่า นอกจากนี้นะคะ หลังจากที่ผ่านเข้าบ้านประกวด
ค่ะ
เอเอฟ
อืม
เนาะ แล้วก็มีผลงานออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงนะคะ อัลบั้ม School Bus นะคะ
อืม
ซึ่ง
อืม
รวมเพลง เอ เอฟ สาม
อ่า
เออ ซึ่งถือได้ว่าเธอเนี่ยเป็นรุ่นแรกๆของ เอ เอฟ เลยนะ เพราะปัจจุบันนี้
ใช่
เอ เอฟ สิบ ป่ะ หรือ สิบเอ็ด
อ่าประมาณสิบละ
เออ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีคอนเสิร์ต
ค่ะ
School Bus อีกด้วย แล้วก็
อืม
คอนเสิร์ต Dream Catcher นะคะ
อืม
แล้วก็ยังร้องอัลบั้มเพลงประกอบละครทีวี เวทีนะคะ เอ เอฟ The Musical ตอนเงินเงิน แล้วก็เงิน แล้วก็อัลบั้มเจ็ดสาวสะบัดโชว์
อืม
สะบัดยังไงเจ๊ลองดูสิ
ก็เพราะว่าเอเอฟเขาจะมีคอนเสิร์ตมาเรื่อยๆค่ะ
ใช่แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะ เป็นของตนเองนะคะ ชื่อ Mint Live in Shocking Pink Concert นั่นเอง
อ่าเป็นไงล่ะผลงานร้องเพลงเขาเยอะนะ
ใช่ ก็เธอเข้ามาด้วยการร้องเพลงนี่ และที่ที่เราจะเห็นได้หลักๆเลยตอนนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ผลงานที่เห็นเสมอเลยของเธอเธอแสดงละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์
ค่ะ อืม
อ่ะเป็น
ไร้บริสุทธิ์
ร้ายบริสุทธิ์
ใช่
เออเป็นพี่สาวของ เออชื่ออะไรนะ ผมสั้นๆ ดีจัง
อ่า
เออ เคยดูป่ะเจ๊
อืม
บ้านมีทีวีป่ะ
น้ำลาย
คือมันมากไงคุณผู้ชม ดีจังมิ้นสาวของดีจัง แล้วก็เมื่อก่อนมิ้นก็แสดงด้วยนะแต่ว่า
จ้ะ เหม็นจัง
แล้วก็มิ้นก็แสดงด้วยนะคะ ตัดค่ะกล้องตัดตัดมาที่บวยคนเดียว มิ้นก็แสดงเมื่อก่อนก็เออเป็นอะไรนะเขาเรียกอยู่อยู่ในวัยรุ่นแต่ตอนนี้ก็แก่แล้ว
อืม
ก็มี generation ใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
ก็คือดีจังนั่นเองเออ
อืม ค่ะอ่า
แล้วก็ต้องขอบอกว่าเธอก็มีคอนเสิร์ตเยอะแยะมากมายเลยนะ
อืม
ที่ของ เอ เอฟ จัด
ใช่อย่างที่บอกค่ะ
อืม ใช่ก็เรียกได้ว่านอกจากหน้าตาดี หน้าตาสวยสดใสแล้ว
อืม
ยังจะ
มีความสามารถด้วย
ความสามารถเยอะอีกด้วยแล้วดู
ใช่ เรียนเก่งนี้
ใช่
แล้วก็ร้องเพลงเพราะ
ความสามารถดีอ่ะ โอ้ perfect girl
เล่นละครก็เก่งตอนนี้มาดามดัน
ใช่ มาดามดันใช่ดันให้น้อง
เห็นไหมเล่นเป็นคุณหนูเล่นเป็นคุณหนูดอก
ดอกอะไรคะ
เขาชื่อคุณหนูดอกจริงๆในเรื่องมาดามดัน
เรื่องอะไรคะ เออ ที่บ้านไม่มีทีวีนะคะ
คุณมีนเล่นอีกแล้วนะคะ
คุณผู้ชม ไม่ใช่ เราไม่ดูธุรกิจเราพันล้านเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ทำอะไรเนี่ย
นอน เป็นคนชอบนอนเออ
อ๋อ นอนกินบ้านกินเมืองจริงๆนะ
นะ กินบ้านกินเมือง เออบ้านบ้านเมืองจะไม่เหลือแหละ เพราะฉันกินเนี่ยแหละ
เออ
เออ นั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่า เออพัฒนาการความเปลี่ยนแปลงของหน้าตาเธอก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
เหมือนทุกๆปีนะคะ ที่บอกว่า
อืม
เฮ้ย เห็นเธอสวยขึ้น สวยขึ้น
ใช
สวยขึ้น
่
เออ จะเห็นได้ว่าจมูกเธอก็ดูโด่งเป็นสัน
อืม
คมคายขึ้นกว่าเดิม แต่ทำให้หน้าเธอดูชัดเลยนะ
ก็เมื่อก่อนหน้าเขาหมวยๆหน่อยแต่เดี๋ยวนี้หน้าเขาชัดขึ้น
เออใช่แต่จากเดิมที่แบบว่าสวยอยู่แล้วอะ
ค่ะ
ดูเป็นสาวมวยใสๆ แต่นี้แบบมวยแบบมวยอินเตอร์
อืม อืม
เออ มวยเฉียวเลยทีเดียวอ่ะ
ก็พอผลงานเขากำลังมาขึ้นเรื่อยๆ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วแบบว่า
ก็นิดนึงธรรมดา
เออ ทำแล้วแบบ เฮ้ย มีผลงานเยอะขึ้น
อืม
อะไรเยอะขึ้น
ค่ะ
ทำไหม ทำเถอะ
ทำสิคะ
เออ เราเราอะ
ทำแล้วงานเยอะก็ทำสิคะรออะไรอะคะ
แล้วเราอะทำอะไรคะ เดี๋ยว
ทำใจ
ทำใจ ฉันจะไปทำนมเจ้
นอนเยอะๆจะได้สวยนมจะได้งอกขึ้นมา
เออนอนเยอะๆนมจะได้งอกขึ้นมานะคะ ด้วยการนอน
ไม่ต้องเสียตังค์
เออ
เออ
นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ กับคุณมิ้น เอ เอฟ นะคะ ใครที่ชื่นชอบเธอก็ติดตามผลผลงานของเธอได้
ค่ะ ตอนนี้ดูได้เลยนะคะช่องสามมาดามดัน
มาดามดันแล้วก็มีน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ที่ออกอากาศเสมอ
อืม ค่ะ ใช่แล้วอ่าสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะแหมน่าเสีย่ดายจริงๆนะก็ต้องขอขอบคุณ
อืม ใช
บี วัน ค่ะผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยสวยเนียนสว่างกระจ่างใสค่ะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเซวี่นะคะ ที่ช่วยให้รูปร่างของคุณผู้หญิงนั้นดีกระชับแล้วก็สมสัดส่วนค่ะ
ค่ะแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะทางช่อง INTV และ ที วี ดี ค่ะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
เขายิ้มเขายามเขารักกันจังจนเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่งสวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกัน